อีก สิบกิโลเมตรเราจะ ไปใช้มอเตอร์เวย์หมายเลขหกนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนตัวได้ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครับตอนนี้ เราจะไปใช้มอเตอร์เวย์หมายเลขหก จากปากช่องถึงขามทะเลสอแต่เราจะใช้เพียง ถึง ทางแยกต่างระดับสีคิ้วนะครับประมาณสามสิบหกกิโลเมตรครับ เดี๋ยวอีกสิบกิโลเมตรถึงครับ อีกห้ากิโลเมตรมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับสีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์ อีกห้าร้อยเมตรมอเตอร์เวย์หมายเลขหกครับอีกห้าร้อยเมตร
ขามุ่งหน้า สีคิ้ว เปิดใช้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงข้าม ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ปากช่องครับ ช่วงกิโลเมตรที่ หกสิบห้า ครับ
เข้ามาแล้วครับ รถไม่หนาแน่นครับห้ามเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิวสวยมากครับวิวสวยมากเลยครับอันนี้คือมอเตอร์เวย์หมายเลขหกบางปะอินนครราชสีมานะครับ เป็นช่วงแรกนะครับช่วงบางปะอินนครราชสีมา ระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับช่วงนี้ เปิดให้ใช้ในหน้าเทศกาลรถเบาบางครับแต่ว่าวิวสวยมากครับ มอเตอร์เวย์บางปะอิน หนองคาย ระยะทางห้าร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร ช่วงแรกบางปะอินนครราชสีมานี่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรครับ แบ่งเป็นสี่สิบสัญญานะครับก็ทำโยธาไปแล้วกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือการทางโยธานี่ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้สวยมากครับตรงนี้สวยมากครับ รถก็ เบาบางครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึง ลำตะคองแล้วครับลำตะคองจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็คู่ขนาน เราจะอยู่บน ทางหลวงมิตรภาพหมายเลขสองนะครับ ตอนนี้มิตรภาพหมายเลขสองนั้นจะอยู่ทางขวามือของเรานะครับ ตอนนี้เรา ก็จะ อยู่ขึ้นเป็น ยกระดับสะพานยกระดับนะครับ ทางขวามือนี่คือเขาใหญ่เที่ยงนะครับทางขวามือเขาใหญ่เที่ยงครับ สวยงามมากครับอันนี้ขึ้นทางยกระดับแล้วครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ
โอ้ย
ด้านซ้ายจะเป็น ลำตะคองนะครับแต่ว่า ผนังของ มอเตอร์เวย์นี่จะสูงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายให้ให้ชมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ยกระดับนะครับ มิตรภาพจะอยู่ข้างล่าง มอเตอร์เวย์หมายเลขหกนะครับ ขวามือเป็นเขายายเที่ยงซ้ายมือเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็มีสิ่งป้องกัน เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันที่นู่นนะครับอีกสักระยะหนึ่งครับ ทางขวามือนี่คือเขายายเที่ยงมองเห็น กังหันนะครับกังหันไฟฟ้าซ้ายมือลำตะคอง โอ้โหนี่คือมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาครับ ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ทดสอบใช้มอเตอร์เวย์ บางปะอินนครราชสีมาครับ สวยงามมากครับ สวยมากครับ มองเห็นกังหันที่บนเขายายเที่ยงนะครับ กังหันบนเขายายเที่ยงและด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองครับด้านซ้ายครับ ตรงนี้สวยงามมากครับ ตอนนี้ผมขับ เพียง หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ ไปเรื่อยๆครับเขาไม่ให้เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ่ายวิวสวยๆครับ โอเคครับ โอเคเลยครับสวยมากเลยครับตรงนี้ก็สวยมากครับ โอ้โหครับ นี่น่าจะต่ำลงกว่านิดนึงแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะได้แล้วตรงนี้ แผ่นกล้องไปด้านซ้ายเลยครับสวยงามมากครับโอ้โหครับ โอ้สวยสวยสวยครับตรงนี้สวยครับ
ส่วนขากลับมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครนั้นจะเปิดให้ใช้วันที่หนึ่งถึงสี่ครับเช่นเดียวกันนี้ครับ
สูงสูง นั่นแหละครับ นี่ตรงจุดนี้มองเห็น น้ำของเขื่อนลำตะคองเลยครับ โอ้โหสวยมากครับสวยมากครับนู่นตรงนี้มองสวยจริงๆครับมองเห็นสันเขื่อนด้วยครับมองเห็นสันเขื่อนเลยครับด้านซ้ายครับด้านซ้ายโอ้สวยตรงนี้สวยครับสวยมากเลยครับ โอเคเลยครับด้านนี้ตรงนี้นี่มองเห็นสันเขื่อนลำตะคองชัดเจนครับสวยงามครับ โอ้โหแต่ว่าถ่ายรูปยากนิดนึงครับก็บันทึกไว้ในสายตาครับสวยมากครับ นี่ตรงนี้นี่มองเห็นสันเขื่อนลำตะคองชัดเจนครับสวยงามครับ โอ้โหแต่ว่าถ่ายรูปยากนิดนึงครับก็บันทึกไว้ในสายตาครับสวยมากครับ ครับตรงนี้จะผ่านลำตะคองนะครับบันทึกไว้ในสายตาครับมอง ถ่ายรูปยากนิดนึงตรงนี้เห็นสันเขื่อนเลยครับ เอาขึ้นสูงๆเลยครับแล้วก็จิ้มกดลงไปอันนั้นแหละครับได้แล้วครับ ถ้าเปิดใช้เต็มรูปแบบนะครับถ้าเราไปด้านซ้ายมือนี้ก็จะได้เห็นวิวชัดเจนครับแต่ตรงนี้เขาเปิดใช้ ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็เลย ก็เลยมองไม่เห็นวิวลำตะคองชัดเจนเท่าไหร่ครับ โอ้โหสวยมากครับตรงนี้ ตรงนี้สวยจริงๆครับ เห็นลำตะคองใช้ได้เลยครับตรงนี้ ถ้าเปิดใช้เต็มรูปแบบนี้คงงดงามมากครับผมคงงดงามมากคอยรอเต็มรูปแบบครับผม ครับผ่าน จุดชมวิวลำตะคองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงเป้าหมายคือลงแยกต่างระดับสีคิ้ว เราจะไปทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่นะครับหมายเลขสองสี่เพื่อเข้าไปบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้ก็สวยครับอีกห้ากิโลเมตรห้ากิโลเมตรจะ ถึงต่างระดับสีคิ้วนะครับถึงต่างระดับสีคิ้วเราก็จะออกไปที่สองศูนย์หนึ่งก่อนแล้วไปต่อ หมายเลขสองสี่ไปนางรองครับ อีกห้ากิโลเมตร แยกต่างระดับสีคิ้วครับ อันนี้นี่เราใช้ อีกด้านหนึ่งนะครับด้านนู้นคือด้านที่มาจากกรุงเทพมาจากบางปะอินนะครับ ด้านนี้คือนครราชสีมาเข้าไปบางปะอิน เพราะฉะนั้นก็ยัง ไม่เต็มรูปแบบเดี๋ยวเราจะลงที่ต่างระดับ สีคิ้วแล้วครับ ชิดขวาใช่ไหมจุ๊บสีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์ชิดขวา เราจะลงแล้วครับ อีกห้าร้อยเมตร ถึงทางหลวงสองศูนย์หนึ่ง สีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์ ขวา ถ้าตรงไปก็จะเป็นขามทะเลสอแล้วก็เมืองนครราชสีมาแล้วก็ต่อไปขอนแก่นนะครับ อันนี้เราจะไปบุรีรัมย์ครับ โอเคครับลงมา เวียน เวียนลงเสร็จแล้วนะครับทางที่เวียนลงนี้เสร็จแล้ว อาจจะเป็นทางขึ้นของ ซีกไป ทางไปนคร ทางไป บางปะอินนะครับ ใช้เป็นทางลงก่อนนะครับ จากนี้เราก็จะเข้าสองศูนย์หนึ่งต่อไปสองศูนย์สี่โทษครับสองสี่เพื่อจะไปงานกาชาดที่ช้างอารีนา โอ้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  มายังไงเนี่ย
ไม่มีนั่นเป็น
นะครับ เข้าไป สองศูนย์หนึ่งนะครับสองศูนย์หนึ่งต่อด้วยสองสี่ งานกาชาดที่ช้างอารีนา บุรีรัมย์นะครับ ยังรออยู่ครับ มาออกสองศูนย์หนึ่งแล้วครับ ถ้าไปกลับรถก็จะไปชัยภูมินะครับ ไปด่านขุนทด วัดบันไร่แล้วก็ต่อไปชัยภูมิครับแต่ถ้าตรงไปข้างหน้านี้ก็จะไป นางรองซึ่งไปต่อกับสองสี่ ต่อไปครับ ตอนนี้อยู่บนเส้นทางหลวงหมายเลขสองสี่นะครับ ก็จะถึงไปทานข้าวที่เขื่อนลำมูลบนครับเขื่อนลำมูลบน เจอกันที่เขื่อนลำมูลบนครับวันนี้